ครับท่านครับตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่ท่าเรือวัดติโลกอารามนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เชิดหน้าชูตาของจังหวัดพะเยาทีเดียวนะครับ ที่นี่นะครับได้มีการฟื้นฟูกิจกรรมการท่องเที่ยวแบบธรรมชาตินะครับ เชิงพระพุทธศาสนานะครับ ก็มีการนั่งนั่งเรือพายไปไหว้พระเก่ากลางกวานพะเยานะครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะอย่าเพิ่งลงไปออกันนะคะเดี๋ยวให้เรือเข้าจอดนิ่งๆก่อน
ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะเลยนะครับผมพาท่านไปชม
ลงแล้วค่อยลงกันไปนะคะ
กิจกรรม
เดี๋ยวก่อนนะคะ
เหตุการณ์บรรยากาศตอนนี้กันดีกว่านะครับเชิญครับ
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจัดลงก่อนนะคะ
ครับก็เป็นการ ท่องเที่ยวเชิงพระพุทธศาสนานะครับ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
วัดติโลกอารามก็เป็นวัดเก่าแก่ซึ่งได้สร้างมาสมัยพระเจ้าติโลกราชนะครับ ห้าร้อยกว่าปีมาแล้ว ที่นี่มีพระพุทธรูปหินทรายที่เก่าแก่นะครับ ซึ่งทางจังหวัดพะเยาได้ตั้งชื่อท่านว่าวัดหลวงพ่อศิลากวานพะเยาในสมัยผู้ว่าธนเสกอัศวานุวัฒน์นะครับ ก็หลังจากนั้นมานะครับ
เดี๋ยวนะคะไหนนะคะให้เรือจอดนิ่งๆก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะคะ
ก็ได้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยเฉพาะที่นี่ก็ช่วงเช้าก็จะเป็น
เดี๋ยวนะคะอย่ารีบอย่าอย่าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
การตักบาตร
ไม่ต้องรีบ
ข้าวเหนียวนะฮะ เหมือนกับที่หลวงพระบางนะครับ คณะท่องเที่ยวคณะทัวร์ต่างๆก็จะมา
พี่เดินมาด้านหน้าเลยเดินนั่งคู่เลยเดินหันหน้ามาทางถนนค่ะหันหน้ามาทางนี้ค่ะหันหน้ามาทางนี้ค่ะหันหน้ามาทางนี้ค่ะ
ท่องเที่ยวแล้วก็มาตักบาตร ใส่บาตรข้าวเหนียว ให้กับพระสงฆ์รับศีลรับพร แล้วก็ช่วงเวลาประมาณแปดนาฬิกา สามสิบนาทีเป็นต้นไปก็จะมีบริการ
เดินมาเลยเดินมาเลย
เรือพาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินมาเลยค่ะเดินลงมานั่งคู่
นั่งเรือพายไปไหว้พระเก่ากลางกวานพะเยานะครับ
เอาตรงกลางนั่งสามเลยนะคะ
ซึ่งตอนนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศ
ตรงกลางนั่งสามเลยค่ะม้าละสามเลยนะคะ
สดๆนะครับที่ผมได้นำมาบรรยากาศมาวันนี้นะครับเช้าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ
อ่าตรงกลางนั่งสามเลยเนาะขยับเข้าไปทางนู้นค่ะเดี๋ยวให้คนลงก่อนลงมา
ให้ท่านชมบรรยากาศ
อ่าไม่ต้องรีบได้ลงทุกคนค่ะได้ลงทุกคนไม่ต้องรีบ
ของการท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยานะครับ ซึ่งนี่ก็คือนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนนะฮะซึ่งทาง
เอาลงเลยค่ะลงเลยค่ะอ่านั่งสามเลยค่ะนั่งสามเลยค่ะนั่งสามได้ค่ะนั่งตรงสามเลยค่ะตรงกลางนั่งสามเลยค่ะน้องนั่งสามเลยนะคะ
ชมรมเรือพาย วัดศรีอุโมงค์คำนะครับได้เตรียม ไว้กับนักท่องเที่ยวนะครับ
นั่งสามเลยนะคะ อ่านั่งสามเลยนะคะนั่งสามเลยนะคะอ่านั่งสามเลยค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศการท่องเที่ยววันนี้ก็รู้สึกคึกคักพอสมควรนะครับ
นั่งม้าละสามเลยนะคะ อ่าใครลงก่อนขยับมาทางหน้าเลยค่ะลงเลยค่ะ
นักท่องเที่ยวนะฮะ ได้มา ท่องเที่ยวแล้วครับ แล้วก็ไป นั่งเรือพายไป ไหว้พระเก่ากลางกวานพะเยานะครับก็คือวัดติโลกอาราม อันลือเรื่องของจังหวัดพะเยานั่นเองนะครับ
อ่านั่งคู่นะคะลำนั้นนั่งคู่นะคะลำนั้นนั่งคู่เลยนะคะ
ที่นี่ก็มีการบริหารจัดการการท่องเที่ยวนะครับ
อ่าน้องลงลำนี้ก็ได้น้องลงลงลง
โดยชุมชนเองนะครับก็คือชุมชน
น้องลงลำนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวบันไดจะอยู่ข้างบนให้
วัดศรีอุโมงค์คำนะครับ
ได้ได้ได้ลงไปเลย
ก็มีการบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นด้าน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอีกลำหนึ่ง
เรือพาย นะครับ ลงเรือพายเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ไปเลยดิ เรือเท่าไหร่ต่อหัว ราคาเรือนั่งบริการนั่งเรือพายนะครับ ก็ราคาสามสิบบาท พร้อมดอกไม้ธูปเทียนนะครับสามสิบบาทนะฮะนักท่องเที่ยวก็จะ ได้ ดอกไม้ธูปเทียนไปกราบนมัสการหลวงพ่อศิลากรพะเยาแล้วก็วัดติโลการามอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตอนนี้เราไปชมบรรยากาศด้านล่างนิดนึงนะครับ สำหรับเรือพายนั้นก็ไม่ต้องเกรงว่าจะ อันตรายนะครับ เพราะเรามีชูชีพให้กับนักท่องเที่ยวด้วยทุกคนต้องสวมชูชีพนะครับเป็นกฎ การท่องเที่ยวที่นี่นะฮะ ก็เรือลำหนึ่งก็จะนั่งได้ประมาณสามสิบกว่าคนทีเดียวนะครับเป็นเรือลำใหญ่
จับขอบเรือนะคะ
เป็นเรือที่มีความมั่นคงพอสมควรนะครับ
มืออย่าจับขอบเรือนะคะระวังโทรศัพท์หล่นลงน้ำนะคะ
ก็ท่านละสามสิบบาท
ระวังโทรศัพท์นะคะระวังโทรศัพท์นะคะ
เข้ามาเอาเลย
จับขอบเรือนะคะ
ค่ะลงเลยค่ะลงเลยค่ะนั่งตรงนี้เลยค่ะ
เป็นบรรยากาศของการท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยานะฮะที่ทางพัฒนาชุมชนนะ
ไม่ได้แล้วค่ะ
ได้นำเสนอให้ท่านได้ชมผ่านคลิปวิดีโอนี้นะครับ
เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่นู่นค่ะ สองสามยี่สี่ เดี๋ยวโหลดเกินไม่ดี ระวังมือนะคะ
น้องมีเรือทั้งหมดกี่ลำน้องเรือทั้งหมดกี่ลำ มีเรือทั้งหมดกี่ลำ
ยี่สิบกว่าลำค่ะ
ยี่สิบกว่าลำนะครับเรือ
แต่ออกอยู่แค่
อ๋อ
สี่ห้าลำ
อ๋อครับครับ ก็ที่เห็นเล็บๆโน้นนะครับ ที่เป็นเกาะ กลางกวานพะเยานะฮะก็คือ วัดติโลกอาราม อันลือชื่อของจังหวัดพะเยานะฮะ ก็ระยะระยะอ่า ทางการนั่งเรือพายก็ประมาณเจ็ดนาทีนะฮะ เที่ยวเดียวนะครับแล้วก็ ระยะทางประมาณเจ็ด เจ็ดร้อยเมตรนะครับสี่ร้อยเมตรนะครับประมาณสี่ร้อยถึงเจ็ดร้อยเมตรนะครับผมประมาณเอานะครับ ก็ ชมรมเรือพาย ก็ได้นำขณะนี้นะครับก็ได้นำนักท่องเที่ยวนะฮะ เคลื่อนตัวออก จากฝั่ง มุ่งหน้าไปที่ วัดติโลกอารามที่เห็นท่านเห็นลิบๆนะครับ ก็ถ้าหากท่านอยากชมรายละเอียด วัดติโลกอาราม ที่บนเกาะโน้นนะครับ ก็ search ที่ Google ได้เลยนะครับวัดติโลกอารามอันลือชื่อ <laughs> นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นคลิปของพระนำชนจังหวัดพะเยาแล้วที่ได้จัดทำไว้นะฮะคลิปวิดีโอ search ทาง Google ก็สามารถค้นหาข้อมูลได้แล้วก็ดูคลิปวิดีโอต่างๆบรรยากาศการเวียนเทียนกลางน้ำ ที่นี่ทุกปีจะมีการเวียนเทียนทางน้ำแห่งเดียวในโลกด้วย ปีหนึ่งจะมีสามครั้งนะครับวัด คือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาคือวัน วันวิสาขะวันมาฆะวันอาฬสาฬหาบูชา นะก็มีนักท่องเที่ยว มาที่นี่กันเยอะเลยทีเดียวครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวของมามาแวะเยี่ยมจังหวัดพะเยา ได้ทีเดียวนะครับ ก็ขอให้นักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับกลับมาเยี่ยมเราใหม่นะครับที่จังหวัดพะเยา ที่วัดไตรโลกอารามแห่งนี้นะครับ